ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มจะพามาอ่าเปิดราคางัวนะครับผมลูกผสมนะครับผม งัวตัวนี้นะครับผมเป็นลูกเอ่อของ เค เอฟ หกแปด นะครับผม เจ้ากาเลตนะครับ เค เอฟ หกแปด นะครับมันได้อายุเท่าไหร่แล้วนี่
จักบ่ได้เบิ่งมันอายุมัน
ปีกว่าแล้วบ่แม่นบ่
เออฟังเลย
ประมาณปีน้อยๆนี่แหละครับผมเพราะว่าเขาออกแล้วนะครับผมมีใบผสมกับหลอดบ่
มี
มีใบผสมกับหลอดอยู่นะครับผม นี่ ลูก เค เอฟ หกแปด นะครับผม สูงยาวเขาดีนะครับ คนสูงเท่าไหร่คน
ร้อยหกสิบแปด
ร้อยหกสิบแปด เปรียบเทียบกับคนนะครับคนสูงร้อยหกสิบแปดนะครับผม
อยู่ไม่หนีระบายเลย
ลูก เค เอฟ หกแปด นะครับ เดี๋ยวบันท้ายเขานะครับผู้หางนะครับ หูติดโบสนะครับ นี่นะครับหูติดโบสโบสเข้มนะครับขอบหู คอแข้งคอขานะครับ แผ่นหลังนะครับเชื่องนิสัยดีนะครับผม เชื่องนิสัยดีเลยนะครับ ตัวนี้เปิดราคาสามหมื่นเท่าไหร่ครับ ฮัลโหล เปิดราคาไว้สามหมื่นแปดพันบาทนะครับ เปิดราคาไว้สามหมื่นแปดพันบาทนะครับผม
มีใบมีหลอด
ไหนเอามาดิเอาไว้หลอดให้ผมหน่อย นะครับวัวตัวนี้เปิดราคาไว้ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับใครสนใจก็โทรได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้าสี่สี่สองศูนย์หกหนึ่ง
ผมบ่เห็นพุงเด้มันตัวใดตัวใด
ศูนย์ นะครับผม
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้บ้านตำยังเนี่ย
นี่นะครับผม ใบผสมเขานะครับ เกิด ไหนวะเกิดไม่ได้เขียนไว้อะ แต่ผสมวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม วันผสมเขานะครับแต่วันเกิดไม่ได้เขียนไว้นะครับต้องไปไล่เอาเองนะครับผม นี่นะครับ ลูก เค เอฟ หกแปด นะครับใบผสมเขา ใบผสมของแม่เขานะครับไม่ใช่ใบผสมเขาพูดผิดนะครับ ใบพ่อเขานะครับ เค เอฟ หกแปด นะครับพ่อเขา ตัวนี้มีที่มาที่ไปนะครับผมนี่ ความสูงก็น่าจะประมาณร้อยเท่าไหร่อ่ะ เกือบเกือบร้อยสี่สิบได้นะครับเกือบเกือบร้อยสี่สิบได้แต่ไม่ถึงร้อยสี่สิบนะครับ ถ้าเปรียบเทียบดูแล้วนะครับไม่ถึงร้อยสี่สิบนะครับแต่เกือบเกือบนะครับ สูงยาวพอดีนะครับ ให้ดูรอบๆชัดๆเลยนะครับ นี่ครับเขาไม่ได้ทำเขาไว้นะครับเสียดายครับตัวนี้ วัวเพิ่งเอามานะครับ อันนี้หัวนมนะครับ หัวนมเขาอันนี้สะดือเขานะครับ ข้อทงข้อเท้าดีนะครับ โบ๊ทเข้มเลยครับข้อเท้าเขา ไอ้เดินจูงดิลองเดินจูงดิมันเดินไหม อ่าจูงไปเลยลูก หมุนมาหมุนมาเออ อ่าเดินมาลูกมา อ่า <laughs> จูงให้ยัก อ่ะจับไปเลยยืนดีๆดิเออยืนเฉยๆลูกยืนเฉยๆ มันไม่มีพื้นเรียบอะเอามาตรงพื้นเรียบๆนี่ พื้นมันขรุขระจูงมา ไปอีก จูงอีกดึงอีก อ่า โอเคแค่นี้ก็ได้พอละ นี่นะครับผมลูก เค เอฟ หกแปด นะครับผม ลูก เค เอฟ หกแปด นะครับเปิดราคาไว้ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับใครสนใจก็โทรได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ นะครับผมเปิดราคาไว้ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ โทรนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ นะครับผม วัวอยู่ที่บ้านหนองแจ้งน้อยตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ใครสนใจผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมได้นะครับ ไม่ซื้อไม่ว่าครับมาชมมาดูมาเล่นด้วยกันได้นะครับผม นี่ครับ อย่างตัวเขาสวยนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับผมลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับตัวนี้ ตัวนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับหนึ่งปีกับอีกสามเดือนสี่เดือนประมาณนี้แหละครับ ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเปิดราคาไว้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้ ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเปิดราคาไว้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมตัวนี้ <laughs> เอาเรื่องมาแล้ว <laughs> นี่นะครับ ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับใหญ่ยาวครับตัวนี้ความสูงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ความสูงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับตัวนี้ ให้ดูรอบๆครับโบทเข้มนะครับตัวนี้ ใบหงใบหนังกระดูกเดือก ใหญ่มากครับกระดูกเขา ตัวนี้ก็มีใบมีหลอดนะครับผม อายุประมาณหนึ่งปีสามเดือนสี่เดือนนี่แหละประมาณนี้นะครับ วัวอยู่ที่บ้านหนองแจ้งน้อยตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับผม ใครสนใจวัวสองตัวนี้นะครับตัวนี้เปิดราคาไว้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เปิดราคาไว้ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ วัวคนละสไตล์นะครับก็คนละราคานะครับผม ก็สามารถเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับชอบราคาไหน เดี๋ยวให้ดูรอบๆดูแผงคอครับแผงคอหนานะครับตัวนี้ โบทเข้มโบทจัดเลยครับ จะให้ดูสะดือซะหน่อย ลองอยู่ใช้ด้วย นะครับสะดือเขาประมาณนั้นนะครับ เขาตื่นผมนะครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวยสวยสวย
วันนี้ก็จะมาผสมวัวตัวนี้นะครับวันนี้ น้ำเมือกออกนะครับ เดี๋ยวต้องตรวจดูก่อนนะครับผม ว่ารังไข่สมบูรณ์ไหมนะครับ มีฟอลลิเคิล ขนาดได้ไหมนะครับวันนี้ผมก็จะมาผสมวัวตัวนี้นะครับผม ตัวนี้วันนี้ว่าจะใส่ แยกเพศนะครับ รอดูกันครับว่าไข่เขาจะสมบูรณ์ไหม ใครสนใจผสมเทียมวัวนะครับน้ำเชื้อ นอกน้ำเชื้อในไทยนะครับน้ำเชื้อแยกเพศในไทยน้ำเชื้อแยกเพศนอกนะครับผม บาร์มันชาลาเล่นะครับน้ำเชื้อควายนะครับ ก็สามารถโทรได้เหมือนกันนะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์นะครับผม ให้บริการยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม ใครสนใจวัวนะครับสองตัวนี้ก็โทรได้เลยครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์นะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง เปิดราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับตัวนี้ สูงยาวคอดีโบ๊ทเข้มจัดครับผม ตัวนี้เปิดราคาไว้ อ่าเท่าไหร่วะ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับตัวนี้ แล้วก็มีอีกนะครับตัวนี้
ไม่รู้ตัวเล็ก
แม่ลูกเท่าไหร่อ่ะ แม่ลูกเท่าไหร่
เปิดไปหกสิบกว่า
เปิดแม่ลูก หกหมื่นห้าพัน นะครับ ลูกตัวเมียนะครับลูก เค เอฟ หกแปดเหมือนกันนะครับตัวลูกมีใบผสมนะ มีใบมีหลอดนะครับ นี่นะครับตัวนี้ลูก เค เอฟ หกแปด นะครับหนูยืนได้ๆลูกไป นี่ครับลูก เค เอฟ หกแปด นะครับ กับแม่นะครับแม่ใหญ่นะครับแม่ใหญ่มากนะครับ เป็นลูกกระทบอินโดนะครับ ความสูงแม่น่าจะร้อย
เที่ยงดี
ร้อยห้าห้าร้อยหกนะครับร้อยห้าห้าเกือบร้อยหกสิบนะครับประมาณนี้นะครับตัวแม่เขานะครับใหญ่ยาวมาก เป็นวัวอินโดบราซิลนะครับลูกรีดนมเลยนะครับเลยผอม เปิดราคาไว้ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับแม่ลูกตัวเมียนะครับ ลูกเป็นลูก เค เอฟ หกแปด นะครับผม ใครสนใจนะครับโทรได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ใครสนใจมาดูวัวก็มาดูได้ที่อำเภอบัวใหญ่นะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับบ้านหนองแจ้งน้อยนะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ